Moon Cat Station Podcast Everything Jingle Bell Around the World เราจะเอามาเล่าให้คุณฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moon Cat Station Podcast Podcast ที่จะนำเรื่องแปลกๆที่เคยอ่านเจอบนโลกอินเทอร์เน็ตมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ดำเนินรายการโดยผม Another Cat อีกเช่นเคยครับ เพื่อเป็นการฉลองครบ สิบ อี พี นะครับ ตอนนี้ก็จะไม่เหมือนตอนอื่นๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นการจัด สิบ อันดับเรื่องแปลกๆแทนนะครับ โดยเรื่องแปลกๆที่ผมจะเอามาเล่าในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกๆจากประเทศจีนนั่นเองนะครับ แน่นอนประเทศนี้ขึ้นชื่อความแปลกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนเป็นพันล้านเนาะ มันก็ต้องมีแบบว่าอะไรที่แปลกๆประหลาดบ้างนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ โดยเรื่องแรกนะครับ ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของพ่อแม่คู่หนึ่งนะครับ ที่เฉือนมือลูกชายตัวเองนะครับ อายุสองขวบนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความอยากอาหารนะครับ โดยเรื่องนี้นะครับ เกิดขึ้นที่เมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงครับ ในตอนแรกนะครับ ลูกชายของเขาไม่ค่อยอยากอาหารเลยนะครับ จนแบบว่าร่างกายผอมแห้งนะครับ พ่อแม่ก็เลยไปหาหมอพื้นบ้านนะครับ แล้วหมอพื้นบ้านนะครับ ก็บอกให้สองคนนี้นะครับ อ่า เฉือนฝ่ามือลูกตัวเองนะครับ เพื่อที่จะรักษาอาการ อ่า เบื่ออาหารนะครับ ตามตำราพื้นบ้านของเขานะครับ จนเด็กเนี่ยมือติดเชื้อเลยนะครับ กลายเป็นแผลขนาดเท่าเหรียญห้าบาทเลยนะครับ ทีนี้พอชาวเน็ตเห็นเนี่ยก็เลยแบบว่าทัวร์ลงกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่า อ่า ไอ้ตำรานี้เนี่ยมันได้ผลจริงๆไหมนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดผู้ปกครองมีลูกที่เป็นแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปหาหมอปกติดีกว่านะครับ อย่ามาเฉือนฝ่ามือกันเลยนะครับ เนาะ มันจะเจ็บเปล่าๆเนาะ โอเคครับ เราไปเรื่องที่สองกันต่อดีกว่านะครับ เรื่องนี้เกิดที่ฮ่องกงนะครับ เป็นเรื่องของ อ่า ผู้หญิงคนนึงนะครับ ที่อยู่ดีๆก็เดินออกมาแล้วก็สวมกระโปรงรูปร่างแปลกๆแบบนี้นะครับ ก็คือพอคนได้เห็นก็คือตกใจเลย เพราะว่าเห็นกางเกงในด้วย เขาก็ ก็เลยแบบว่า เออพี่ไม่คิดจะปิดหน่อยเหรอ พี่ไม่อายหน่อยเหรอ อะไรงี้นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ได้อยากจะวิจารณ์การแต่งตัวของใครนะครับ แต่ว่าคือ <laughs> อันนี้มันแปลกจริงๆนะครับ คือก็ไม่รู้ว่าพี่เข้ามาก่อนการหรืออะไรนะครับ แต่อันนี้อาจจะในอนาคตอาจจะฮิตก็ได้นะครับ ใส่กระโปรงแบบนี้ อันนี้ไม่แน่นะครับ โอเคครับ เราไปเรื่องต่อๆไปด้วยความรวดเร็วกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปจะนานเนาะ อันดับสามนะครับ เกิดขึ้นที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีนนะครับ เป็นเรื่องของหนุ่มใหญ่คนนึงนะครับ ที่ อ่า เอาปลาไหลเนี่ยมายัดก้นตัวเองนะครับ เพื่อรักษาท้องผูกเนาะ อื้อหือ คือนี่ตำราแพทย์เดียวกับไอ้เรื่องแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โดยชายคนนี้นะครับ ชื่อว่านายหลิวนะครับ อายุ สี่สิบเก้า ปีครับ เขาไปโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าปวดท้องอย่างรุนแรงครับ พอแพทย์เนี่ยไปตรวจนะครับ ก็พบปลาไหลตัวใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ประมาณครึ่งเมตรนะครับ หนักราว สองร้อยห้าสิบ กว่ากรัมนะครับ อยู่ในท้องเนี่ยนะครับ ก็คือ แบบว่าเขาเขาเอาปลาไหลมายัดใช่ไหมครับ ปลาไหลเนี่ยมันก็ดิ้นไปดิ้นมา แล้วมันก็กัดลำไส้อะไรพวกนี้นะครับ โหสยองมากเลยนะครับ ซึ่งแพทย์ก็บอกว่า คือถ้าเขามาช้าอีกนิดนี่ตายได้เลยนะครับ อย่าไปหาทำตามตำราแพทย์นะครับ แนะนำว่าไปหาหมอดีกว่านะครับ ถ้าท้องผูกเนาะ อันดับที่สี่นะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่มณฑลฝูเจี้ยนนะครับ โดย ออยู่ดีๆนะครับ ก็มีใครไม่รู้เอาป้ายจำนวน สิบหก ป้ายนะครับ เอามาติดติดติดเรียงเรียงกันนะครับ เป็นระยะทาง สามร้อยแปด เมตรนะครับ ซึ่งป้ายเนี่ยเป็นรูปของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับ เขียนเชิญมางานวันเกิดนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกนะครับว่า จัดที่ไหนนะครับ พอสืบทราบไปแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่า ไอเด็กคนนี้เนี่ยนะครับ เป็นลูกของ เจ้าของบริษัทการค้าแห่งหนึ่งแถวๆนั้นแหละครับ พอดีว่าเขาอยากจะเชิญคนรู้จักนะครับ มาที่งานวันเกิดลูกชายเขาเนาะ แต่ว่าจะเชิญธรรมดาเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่ก็เขารวยอะเนาะ เออเขาก็เลยแบบว่า อ่าติดป้ายนะครับจำนวน สิบหก ป้ายเลยนะครับ ตามอายุของลูกชายเขาเนาะก็คือ สิบหก ปีเนาะเผื่อว่าคนรู้จักจะขับผ่านมาเห็นเนาะก็จะได้มาร่วมงานวันเกิดลูกชายเขาเนาะ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้แปลกเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่าเมืองไทยนี่มันก็มีปกติเนาะแบบว่า แฟนคลับเอา อ่าป้ายวันเกิดศิลปินไปแปะข้างๆ บี ที เอส อะไรพวกนั้นนะครับ อีกอย่างคือเมืองไทยก็มีตระกูลตระกูลหนึ่งเหมือนกันนะครับ เวลาทำอะไรก็ชอบแปะป้ายโฆษณาตัวเองไปเรื่อยครับ แต่ว่า ผมไม่พูดหรอกนะครับ เดี๋ยวโดนจับเอานะครับ โอเคครับ เราไปเรื่องที่ห้ากันต่อดีกว่านะครับ อันดับที่ห้านี่ดูจะป๋ากว่าเรื่องที่แล้วนิดนึงนะครับ อ่าไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของอ่าโปรแกรมเมอร์หนุ่มคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยอยากจะสารภาพรักกับเพื่อนร่วมงานเนาะเขาก็เลยไป อ่าทุบกระปุกนะครับ ซื้อ ไอโฟน หก มา เก้าสิบเก้า เครื่องนะครับ คิดเป็นเงินกว่า ห้าแสน หยวนนะครับ หรือราวๆ สองจุดห้า ล้านบาทเลยนะครับ โอ้โห โคตรรวยอะ่ะ ก็คือเขาก็ซื้อมาใช่ไหม แล้วเขาก็เอามาเรียงเป็นรูปหัวใจนะครับ พอ อ่าผู้หญิงมาถึงเนี่ย เขาก็ แบบว่าเอาช่อดอกไม้ให้เลยนะครับ โดยที่มีเพื่อนร่วมงานล้อมรอบอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็โน้มน้าวนะครับ ให้รับรัก แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ใจสลายครับ เธอไม่รับรักครับ เธอก็คงคิดว่าเป็นแค่เพื่อนอะไรนี้เนาะ ก็สงสารเนาะ เสียใจกับ คุณผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เสียดาย iPhone ด้วย โอ้อุตส่าห์ทุบกระปุกมา สองจุดห้า ล้านอ่ะมาซื้อ เก้าสิบเก้า เครื่องอ่ะ เป็นผมผมนี่ร้องไห้เลยนะ โอเคครับ เราไปต่อกันเรื่องที่หกกันดีกว่านะครับ อันดับที่หกนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่มณฑลอานฮุยนะครับ โดยเป็นเรื่องของอ่าหนุ่มใหญ่คนหนึ่งนะครับ ที่อายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ ซึ่งถูกแฟนสาวอายุ สามสิบแปด ปีบอกเลิกนะครับ เขาก็เลยเหมือนกับว่าขอทวงอสุจิคืนนะครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ ขอทวงอสุจิคืน ได้เหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันได้เหรอ คือ <laughs> นึกออกไหมก็ก็คือเป่ากันไปแล้ว ก็จะมาเอาอสุจิคืน มันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ โดยทั้งสองคนนะครับ ก็ได้ไปเจอกันที่งานเลี้ยงรุ่นนะครับ ก่อนที่จะเลิกกันราวๆสองเดือนเองนะครับ ก็คือคบกันไปแป๊บเดียวเองนะครับ หลังจากที่สองคนนะครับคบได้กันประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ฝ่ายชายนะครับ ก็เลยชวนฝ่ายหญิงมาอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าฝ่ายหญิงปฏิเสธครับ ซึ่งมันเร็วเกินไปเนาะ เออ เป็นใครใครก็ปฏิเสธนะครับ ก็เลยเหมือนกับทะเลาะกันบ่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเลย จนถึงขั้นแบบว่าทำร้ายร่างกายกันด้วยก็มีนะครับ สุดท้ายเนี่ยฝ่ายหญิงก็หมดความอดทนนะครับ แล้วก็บอกเลิกฝ่ายชายไปนะครับ ฝ่ายชายก็เลยแบบตามรังควานนะครับ โดยการส่งข้อความข่มขู่ต่างๆ นานาเลยนะครับ ก็เรียกร้องข้าวของอื่นๆนะครับ ที่เคยให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแค่แชมพูนะครับ ที่ราคา สามร้อยหยวนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาท เขาก็ทวงคืนนะครับ คือโอ้โห พี่จะอะไรขนาดนั้นวะ แล้วก็มีการเรียกร้องนะครับ ให้ฝ่ายหญิงเนี่ยชำระเงินค่าอสุจิที่เขาเสียไปนะครับ ตลอดเวลาระยะเวลาที่คบกันนะครับ แน่นอนครับ ใครจะไปยอมครับ ก็เป่าก็เป่าด้วยกันเนาะ อยู่ดีๆจะมาเสียฝ่ายเดียวได้ไง ไม่ได้นะครับ อ่า ฝ่ายหญิงก็เลยแบบทนไม่ไหวนะครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้นะครับ ไปแบบออกข่าวกับสื่อมวลชนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวิธีนี้เนี่ยได้ผลไหมนะครับ เขาจะอันนี้ไหม เขาจะเลิกรังควานไหมนะครับ ผมอ่านข่าวนี้ไปก็คือแบบปวดหัวมากเลยนะครับ ชื่อข่าวอาจจะตลกนะครับ แต่ว่าเนื้อข่าวนี่ไม่ตลกเลยนะครับ โอเคครับ เราไปเรื่องที่เจ็ดกันดีกว่านะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ เกิดขึ้นที่มณฑลกวางตุ้งนะครับ เป็นเรื่องของอ่าผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่อายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ เธอเนี่ยมากดเงินที่ห้างแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าไอ้ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันกดไม่ได้นะครับ เธอก็เลยแบบโมโหนะครับ แล้วก็ใช้มือเปล่าเนี่ยนะครับทำลายตู้ออกมาเลยนะครับ แบบลื้อออกมาเลย ก็คือดูจากสภาพได้เลยนะครับ เละนะครับ และในขณะที่ลื้อนะครับ เธอก็บ่นพึมพำไปด้วยนะครับ ก็คือพอตำรวจมาเนี่ย ก็ปรากฏว่าเธอเนี่ยเหมือนกับป่วยป่วยทางจิตนะครับ แล้วเครื่อง เอ ที เอ็ม เนี่ยบอกเธอว่าลื้อได้นะครับ เธอก็เลยลื้อออกมานะครับ คือไม่ได้ป่ะ คือพี่ <laughs> ใจเย็นก่อนนะ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเรื่องนี้อาจจะไม่แปลกพอนะครับ งั้นเราไปอันดับที่แปดกันดีกว่านะครับ และเรื่องที่แปดนะครับ ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงชาวจีนคนหนึ่งครับ ที่เธอไปกินข้าวนะครับ แล้วก็ได้พบกับถุงยางอนามัยในอาหารของเธอนะครับ แล้วพอเรียกผู้จัดการมาเนี่ย ผู้จัดการก็ อ่า กินโชว์เลยนะครับ ก็คือแปลกมากๆเลยนะครับ ซึ่งในมุมนี้นะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสองมุมนะครับ ก็คือ มุมของผู้หญิงคนนั้นนะครับ แล้วก็มุมของผู้จัดการนะครับ เพราะว่าแหล่งข่าวมันแบบว่าเขียน เขียนสองมุมเนาะ ใช่ มัน มันแบบหนังคนละม้วนกันเลยอะเนาะ ผมก็เลยจะเล่า สองมุมนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยไปคิดกันเอาเองนะครับ ว่าอันไหนจริง อันไหนไม่จริงนะครับ โดยผมจะเริ่มเล่าจากมุมของผู้หญิงก่อนนะครับ โดยผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับ เขาไปทานอาหารมาเนาะ แล้ว ก็เหมือนกับสั่งเมนูที่เป็นปลาอะไรสักอย่างนึง ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นแบบต้มยำหรือว่าปลาย่างอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า พอเธอแบบ กินกินไปเนี่ย เธอก็พบกับ อ่า วงแดงๆครับ ซึ่ง ตอนแรกมันดูเหมือนแบบเป็นหนังยางเนาะ แต่ว่าพอ พอแบบจิ้มขึ้นมาดูเนี่ย ก็ถึงกับช็อกเลยครับ เพราะว่านั่นเป็นถุงยางอนามัยครับ คือ พอเธอเห็นเนี่ย เธอก็เลยแบบโกรธมากเลยนะครับ แล้วก็เรียกให้ผู้จัดการเนี่ยมารับผิดชอบเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เธอก็เล่าว่าผู้จัดการเนี่ย อ่า เหมือนกับ ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยนะครับ กับกล่าวหานะครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนเอาถุงยางมาใส่ในอาหารเองนะครับ เพื่อที่จะได้กินฟรีครับ อ่า แล้วก็สองคนนั้นก็ โต้เถียงกันอยู่สักพักนะครับ แล้วผู้จัดการก็เหมือนจะยอมแล้วก็เลย พูดขึ้นมาว่าถ้าเกิดเขายอมกินถุงยางเนี่ย เธอจะต้องไม่เอาเรื่องนะ แล้วเขาก็กินจริงๆนะครับ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็ยังปรึกษาทนายนะครับ เพื่อที่จะฟ้องร้องร้านอาหารแห่งนั้นอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้ฟ้องจริงๆไหมนะครับ เพราะว่าข่าวมันก็นานแล้วเนาะ แล้วก็ไม่มีข่าวอะไรเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปผมจะเล่าในมุมผู้จัดการบ้างนะครับ โดยหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นนะครับ ได้เจอถุงยางอนามัยในอาหารนะครับ อ่า เธอก็เรียกผู้จัดการมานะครับ แล้วก็บอกให้ร้านเนี่ยชดเชยความเสียหายให้กับเธอนะครับ โดยการคืนค่าอาหารนะครับ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลและค่าทำขวัญอีกประมาณ หนึ่งแสน หยวนนะครับ หรือประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะแบบว่าร้านก็คือจ่ายไม่ไหวอะครับ เขาก็เลยเหมือนกับเจรจากันไม่ได้สักทีนะครับ อีกอย่างคือคุณผู้จัดการก็แย้งไปนะครับว่า ถ้าเกิดในอาหารเนี่ยมีถุงยางมาตั้งแต่แรกนะ ถุงยางมันก็ต้อง อ่า ละลายใช่ไหมครับ ละลายไปบ้าง เพราะว่ามันปลามันถูกขึ้นเตาเผาเนาะ มันก็ต้องแบบละลาย แต่ว่าอันนี้ยังอยู่ครบเลยนะครับ ซึ่งมันน่าแปลกมากๆเลยนะครับ เขาก็เลยไม่ยอมครับ อีกอย่างหนึ่งคืออ่าลูกค้าคนนั้นนะครับ เขาก็บอกว่าจะทำเป็นลืมนะครับ ถ้าเกิด ผู้จัดการคนนี้นะครับ กินถุงยางเข้าไป นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องจำใจกินเข้าไปนะครับ จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ อีกอย่างคือหน้าที่เขาเขาก็ต้องรับผิดชอบเนาะ ใช่เขา จะมาแบบ ตัดไม่ได้อะซึ่งถ้าเกิดถุงยางนั้นไม่ใช่ถุงยางที่อยู่ในอาหารแต่แรกจริงๆนะครับ ก็หมายความว่าผู้จัดการคนนี้นะครับ น่าสงสารมากเลยนะครับ พอเป็นแบบข่าวสองมุมแบบนี้นะครับ เราก็เลยไม่รู้นะครับว่าสรุปใครถูกใครผิดกันแน่นะครับ รู้แต่ว่าเรื่องนี้มันแปลกเพราะว่าผู้จัดการกินถุงยางเข้าไปนะครับ โอเคครับ เราไปต่อกันเรื่องที่เก้ากันดีกว่านะครับ อันดับที่เก้านะครับ เป็นเทรนด์ที่มีมานานแล้วนะครับ ก็คือเทรนด์เย็บผิวหนังของวัยรุ่นจีนนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะงงมันคืออะไรนะครับ คือ อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้เทรนด์นี้เนี่ยนะครับ อ่ามี ต้นกำเนิดมาจากเกมที่คล้ายๆกับเกม Blue Whale นะครับ ถามว่าเกม Blue Whale เนี่ยคืออะไรนะครับ เกม Blue Whale ก็คือเกมเหมือนกับเกมท้า ท้าฆ่าตัวตายอะครับ จากประเทศรัสเซียนะครับ ซึ่งวัยรุ่นรัสเซียเนี่ยเล่นเล่นเกมนี้เยอะมากเลยนะครับ แบบว่าเป็นเกมที่ต้องใช้ในการเวลาเล่นนะครับ ห้าสิบวันนะครับ แล้วก็จะมี quest นะให้ทำทุกวันนะครับ ตั้งแต่ภารกิจง่ายๆจนถึงยากๆนะครับ และพอถึงภารกิจสุดท้ายนะครับ อ่าเขาก็จะให้เราแบบเหมือนกับฆ่าตัวตายอะครับ ซึ่งอันตรายมากเลยนะครับ เกมนี้เนี่ย อย่าหาเล่นนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่เล่นเกมนี้นะครับ ก็ไม่สามารถเลิกเล่นกลางคันได้นะครับ เพราะว่า เหมือนกับถูกขู่ว่าจะไปเอาชีวิตนะครับ ทั้งครอบครัวเลยนะครับ เขาก็เลยแบบ ยอมยอมเล่นไปนะครับ ซึ่งต่อมาที่จีนก็มีเกมที่คล้ายๆแบบนี้ผุดขึ้นมานะครับ แต่ว่าเหมือนกับเป็น challenge ให้เหมือนกับเย็บมือครับ จะมีแบบวิธีเย็บมือเป็นรูปต่างๆนะครับ ไม่ให้แบบมีแผลนะ ให้เจ็บน้อยที่สุดนะครับ แต่มันก็อันตรายอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ระวังเนี่ย สามารถมีโอกาสเลือดเป็นพิษได้เลยนะครับ ถึงตายได้เลยนะครับ อย่าหาเล่นนะครับ บอกไว้ก่อน โอเคครับ เรามาเข้าสู่อันดับสุดท้ายกันดีกว่านะครับ และอันดับที่สิบนะครับ ก็คือเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ถอดหน้ากากมาสิบปีนะครับ ก็คือใส่ใส่หน้ากากตลอดเวลานะครับ โดยเรื่องนี้นะครับ เกิดขึ้นที่ มณฑลหูเป่ยนะครับ เป็นเรื่องของ ผู้หญิงวัย ห้าสิบหก ปีคนหนึ่งนะครับ เธอมีแซ่หวังนะครับ เธอเนี่ยประกอบอาชีพเป็น เกษตรกรในหมู่บ้านอันห่างไกลนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยมักจะใส่หมวกไอ้โม่งไว้ตลอดเวลานะครับ ก็คือใส่มาสิบปีแล้วนะครับ อ่า ต่อให้ร้อนแค่ไหนนะครับ ทำงาน ทำงาน อ่า ท่ามกลางแดดเผาแค่ไหนนะครับ ก็จะไม่ยอมถอดเด็ดขาดนะครับ ขนาดสามีของเธอเนี่ยพยายามจะเผา อ่า หน้ากากทิ้งแล้วนะครับ เธอก็ยังเย็บมาใส่ใหม่นะครับ เพราะเธอบอกว่าถ้าเธอถอดหน้ากากนะครับ เธอจะรู้สึกเวียนหัวนะครับ เธอก็เลยใส่ตลอดเวลาครับ แต่ว่าสามีของเธอก็บอกว่าจริงๆเธอไม่ได้เวียนหัวหรอก แต่ว่าเธอมีอาการทางจิตนะครับ ก็คือป่วยเป็นโรคจิตนั่นเองนะครับ ซึ่ง เขาก็พยายามจะ หาเงินนะครับ มารักษาภรรยาทุกวิถีทางเลยนะครับ แต่ว่ารักษามาสี่โรงพยาบาลแล้วนะครับ ก็ยังไม่หายนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ย่อท้อนะครับ ก็ยังจะ หาเงินมารักษาภรรยาต่อไปนะครับ เรียกว่านี่มันคู่ชีวิตที่แท้ทรูนะครับ ก็ถ้าเกิดใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เจอคู่แท้ๆดีๆแบบนี้นะครับ สาธุกดเก้าเก้านะครับ <laughs> โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อ่า สิบ อันดับ ข่าวแปลกๆจากประเทศจีนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่าข่าวไหนแปลกที่สุดครับ สำหรับผมนี่ผมคิดว่าข่าว อ่า กินถุงยางนี่ค่อนข้างจะแปลกสุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นผมผมก็คงไม่กล้ากินนะครับ ก็คงจะทิ้งไปแล้วครับ แล้วก็ไปสู้กันในศาลดีกว่านะครับ ก็ podcast ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ แต่ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมมีเรื่องจะบอกนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ ก็จะ ถือว่าเข้าสู่เฟสที่สองของ podcast แล้วนะครับ ก็คือ อ่า ช่องเราจะนับเป็น ตอนที่หนึ่งถึงสิบนะครับ ก็คือเฟสที่หนึ่งนะครับ ตอนที่ สิบเอ็ด ถึงยี่สิบ ก็เป็นเฟสที่สองนะครับ ก็คือนับไปทีละสิบ ทีละสิบนะครับ เฟสละสิบตอนนะครับ ซึ่งเฟสหนึ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนธีมการเล่าไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ อ่า หนึ่งถึงสิบ นี่เป็นเล่าเรื่องแปลกๆใช่ไหมครับ แต่ว่า อ่า สิบเอ็ด ถึงยี่สิบ เนี่ย จะเป็นธีมอะไรเนี่ย คุณผู้ชมก็ติดตาม รอติดตามนะครับ เดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับว่าเป็นธีมอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ กับ Moon Cat Station Podcast Phase สอง โจใหม่นะครับ รายการนี้ก็จะลงทุกวันจันทร์ สองทุ่มเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ